สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักค่ะ มุกกี้ Story Official กลับมาอีกแล้วนะคะพร้อมกับนิยายเสียง นิยายรักโรแมนติก ผลงานเรื่องแรกของตามตะวันในชื่อเรื่องว่า ปิ๊งรักสาววัยทีนในตอนที่แปดนะคะ ซึ่งความเดิมตอนที่แล้ว
หลังจากที่สาวน้อยริลดาได้อนุญาตให้รุ่นพี่นฤบดินทร์มากินมื้อเที่ยงที่บ้านในขณะที่ได้นัดกับคุณอาขุนนทีไว้แล้ว ตอนที่แปดนี้มาดูกันว่าเมื่อหนุ่มใหญ่ขุนนทีมาเจอกับหนุ่มน้อยนฤบดินทร์ที่บ้านของสาวน้อยริลดา
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป เชิญติดตามได้ใน นิยายรักโรแมนติก ปิ๊งรักสาววัยทีนที่แปดในคลิปนี้นะคะ
ตอน
ชื่อตอนว่า เสน่ห์ปลายจวัก
วันเสาร์ตอนใกล้เที่ยง ขณะที่สองสาวพลอยขวัญและหนูรินกำลังช่วยกันเตรียมอาหารอยู่ในครัว ซึ่งวันนี้จะมีแขกสองคนมากินมื้อเที่ยงด้วย นั่นก็คือคุณอาขุนนทีและรุ่นพี่นฤบดินทร์ของหนูรินนั่นเอง พอช่วยต้มเส้นสปาเกตตี้แล้วพักไว้ หนูรินก็หันมาถามเพื่อนสาวว่า แล้วไงต่อขวัญ
พลอยขวัญจึงตอบว่าหนูรินช่วยแกะกระเทียมกับหัวหอมใหญ่นั่นละกัน เดี๋ยวขวัญจะทำซอสปรุงรสอเนกประสงค์
หนูรินได้ยินอย่างนั้นก็เกิดสงสัย ผัดกระเพราต้องมีด้วยเหรอซอสที่ว่าเนี่ย เพื่อนสาวตอบว่า ไม่มีก็ได้จ้ะ แต่ถ้าเราทำปริมาณมากหลายๆจานหรือทำขายก็จะง่าย เร็วและสะดวกขึ้น ทำออกมาได้รสชาติเป๊ะเหมือนกันทุกๆจาน
หนูรินพยักหน้าตาม จริงอะ แม้ขวัญนี่ก็ช่างคิดนะ หนูรินถนัดแต่กินอย่างเดียว รู้แค่ไหนอร่อยไม่อร่อย ถ้าจะต้องทำให้คนอื่นกินด้วยเป็นเรื่องเป็นราว คงจะไม่ไหวอ่ะ หนูรินพูดพลางห่อไหล่ส่ายหัว
ขวัญก็ได้ไอเดียจาก YouTube แล้วก็มาปรับอีกทีนึง การทำอาหารก็เหมือนงานศิลปะนั่นแหละ หลักการเดียวกัน แต่อาจจะ create ใส่ไอเดียไปได้อีก
Okay.
พลอยขวัญพูด และการทำอาหารก็เป็นทักษะที่ฝึกกันได้นะหนูริน ถ้าฝึกบ่อยๆ อีกหน่อยหนูรินก็จะเก่งขึ้น ไม่ได้ยากเย็นอะไรมากนักหรอก ง่ายกว่าเรื่องเรียนตั้งเยอะ
เพื่อนสาวพูดยิ้มยิ้ม ก็อาจจะจริง หนูรินพยักหน้าเห็นด้วย โอเค งั้นหนูรินจะเข้าครัวเป็นลูกมือขวัญบ่อยๆแล้วกัน เผื่อจะเก่งเหมือนขวัญมั่ง
หนูรินหันมาพูดเอาใจเพื่อน เป็นลูกผู้หญิง หัดงานครัวไว้บ้างก็ไม่เสียหลายหรอกหนูริน พลอยขวัญพูดยิ้มยิ้ม ก่อนจะหันไปทำซอสอเนกประสงค์เตรียมไว้ เธอเริ่มจากเปิดเตาไฟอ่อน แล้ววางหม้อเปล่า เทส่วนผสมต่างๆที่เตรียมใส่ถ้วยตวงไว้ ทั้งซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม น้ำตาลทรายแดง ผงปรุงรสพอประมาณ แล้วเติมน้ำเปล่าอีกเล็กน้อย คนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วเพิ่มไฟเป็นปานกลางเคี่ยวต่อสักพักจนน้ำซอสเดือดข้นขึ้นจึงปิดไฟพักไว้
แล้ว
แค่นี้ก็ได้น้ำซอสพร้อมใช้สำหรับทุกเมนูผัดแล้ว
เพียงแค่เติมน้ำซอสนี้พอประมาณและพริกไทยป่นเล็กน้อย
ทำง่าย เวลาใช้ก็สะดวก และยังสามารถใส่ภาชนะสะอาด และเก็บในตู้เย็นไว้ได้เป็นเดือน
Okay.
นุรินมองตามและแอบกลืนน้ำลาย อื้อหือ กลิ่นหอมยั่วน้ำลายจังเลยขวัญ หิวหนักมากเลยตอนนี้ นุรินพูดพลางหลับตาทำท่าสูดกลิ่น ขวัญนี่เก่งจัง ทั้งเรื่องเรียน งานบ้านงานครัว พร้อมเสน่ห์ปลายจวักอีกต่างหาก ใครได้ไปเป็นแฟนเนี่ย สบายไปทั้งชาติเลย ไม่รู้ว่าอาขุนของนุรินจะมีวาสนาหรือเปล่านะ นุรินเริ่มเพ้อทำตาชวนฝัน จนพลอยขวัญต้องหันไปมองเพื่อนสาวแล้วส่ายหน้าอย่างอ่อนใจ วนๆมาเข้าเรื่องนี้อีกจนได้นะหนูริน ขวัญก็ไม่ได้ครบเครื่องขนาดนั้นหรอกหนูริน รู้จักกันไปนานๆ อาจจะน่าเบื่อก็ได้ พลอยขวัญออกตัวไว้ก่อน ไม่หรอกขวัญ คุยกับขวัญแล้วเพลินดีออก ได้ทั้งสาระและบันเทิง คล้ายๆอาขุนเลย สุขุมลุ่มลึกแต่ไม่น่าเบื่อนะ เป็นพวกแบบพบเห็นสบายตา คบหาสบายใจ หนูรินพูดจากใจ เท่าที่เธอได้สังเกตว่าอาขุนกับเพื่อนของเธอเหมือนจะมีอะไรคล้ายๆกันอยู่ ขวัญรู้ไหม อาขุนก็ชอบเข้าครัวนะ แล้วก็ทำสเต็กอร่อยเหาะไปเลย ตอนอาขุนทำงานที่กรุงเทพแล้วกลับมาเยี่ยมบ้าน หนูรินก็จะเชียร์ให้อาขุนทำปาร์ตี้สเต็กกินกันที่บ้านคุณย่า จำได้ว่าตอนนั้นมีความสุขมาก พ่อมักจะบอกว่าอาขุนใจดีแต่มีเหตุผลและไม่ spoil หนูริน สาวน้อยคิดถึงความหลังอย่างเป็นสุข และชื่นชมคุณอาของเธอให้เพื่อนสาวฟัง พลอยขวัญจึงว่า หนูรินโชคดีจังที่มีคุณอาคอยดูแลเอาใจใส่และมีครอบครัวที่อบอุ่น หนูรินจึงรีบเสริมว่า ไม่เฉพาะกับญาติพี่น้องนะ อาขุนยังใส่ใจคนรอบข้างอีกด้วย ใจถึงพึ่งได้ ใครได้รู้จักเป็นต้องรักอาขุนของหนูริน แต่ไม่รู้คนแถวนี้จะรักหรือเปล่า หนูรินพูดพร้อมทำท่ายียวนกวนคนข้างๆ จนเพื่อนสาวต้องส่ายหน้าและถอนหายใจออกมา เฮ้ย หนูรินจึงต้องถาม ขวัญหนักใจอะไรหรอ ก็หนักใจเพื่อนสาวคนนี้ไง แซวไม่บรรยะบรรยังจริงๆ พลอยขวัญพูดพลางยิ้มอ่อนใจกับเพื่อนสาว รอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ แซวบ่อยๆ เผื่อขวัญจะเคลิ้มไง ฮ่าฮ่าฮ่า เราอาจจะได้มาเป็นย่าเกี่ยวดองกัน หนูรินยังเพ้อทำตาชวนฝัน พลอยขวัญจึงตอบแบบจริงจังว่า ถึงจะไม่ได้เกี่ยวดองเป็นญาติกันแบบนั้น แต่เราก็ยังเป็นเพื่อนรักกันอย่างนี้ได้นี่นาหนูริน พลอยขวัญยิ้ม แล้วเดินเข้าไปโอบไหล่หนูรินแบบให้กำลังใจ อนาคตไม่แน่ไม่นอน ขวัญอย่าเพิ่งตัดช่องน้อยแต่พอตัวเลย เดี๋ยวจะเสียโอกาสดีๆ หนูรินสรุปในที่สุด ก่อนที่พวกเธอจะได้ยินเสียงรถยนต์แล่นเข้ามาที่หน้าบ้าน หนูรินจึงรีบบอกเพื่อนสาว เสียงรถอะขุน เดี๋ยวหนูรินมาทำต่อนะขวัญ หนูรินพูดอย่างตื่นเต้น จ้ะ พลอยขวัญตอบสั้นๆ และหนูรินก็รีบเดินออกไปรับคุณอาของเธอที่หน้าบ้าน พลอยขวัญเองก็ดูเหมือนจะตื่นเต้นเล็กน้อยกับการมาของเขา จนสาวน้อยยังแอบแปลกใจตัวเองอยู่เหมือนกัน ไม่ถึงห้านาทีต่อมาหนูรินก็เดินเกาะแขนคุณอาของเธอเข้ามาในครัวคุณอามองสาวน้อยพลอยขวัญทางด้านหลังตั้งแต่เดินเข้ามาเห็นเธอสวมผ้ากันเปื้อนสีน้ำตาลยาวเสมอเข่ายืนหันหลังให้และกำลังทำอะไรสักอย่างบนเคาน์เตอร์ในครัวไหนแม่ครัวสาวมีอะไรจะให้คุณอาของหนูรินช่วยบอกมาได้เลยจ้ะใช่ไหมอาขุนได้ยินอย่างนั้นพลอยขวัญก็หันมามองอาหลานที่เพิ่งเดินเข้ามาสบตาคนตัวสูงก่อนจะไหว้และกล่าวสวัสดีเขาชายหนุ่มสบตาสาวน้อยรับไหว้พร้อมกับยิ้มละมุนสวัสดีค่ะ เขาทักทายตอบพร้อมกับแอบสำรวจสาวน้อยคร่าวๆก็เห็นว่าวันนี้เธอรวบผมหางม้าผูกโบผ้าไว้ด้านหลังและมีปลอยผมลงมาล้อมช่วงกรอบหน้าแบบลุกหวานละมุนและสวยน่ารักดีเสื้อยืดเข้ารูปแขนสั้นสีน้ำเงินกับกางเกงเอี้ยมยีนสีซีดขาเต๋อนี่ก็ทำให้เธอดูเก๋ไก๋อินเทรนด์แปลกตากว่าลูกใส่ชุดกระโปรงเรียบร้อยที่เขาเคยเห็นและคุณอาก็หารู้ไม่ว่าเป็นหลานสาวของเขานั่นเองที่จัดแจงเสื้อผ้าให้พลอยขวัญในขณะที่พลอยขวัญเองก็สังเกตว่าวันนี้เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีฟ้าอ่อนพับแขนขึ้นมาถึงข้อศอกมีแว่นกันแดดสีชาเหน็บอยู่ที่คอเสื้อเก็บชายเสื้อในกางเกงยีนสีกรมท่าและถุงเท้าสีดำแม้จะอยู่ในชุดลำลองแบบธรรมดาแต่ว่าก็ดูดีเมื่อเห็นคุณอายังมองเพื่อนสาวอยู่อย่างนั้นหนูรินจึงพูดขึ้นว่า
อาขุนเขาอยากมาช่วยนะขวัญ
บอกให้นั่งรออยู่ข้างนอกก็ไม่ยอมนี่ขนาดเพิ่งเลิกงานมาเหนื่อยๆนะ หนูรินพูดแล้วยิ้มแป้นหันไปสบตาแบบประจบคุณอาเด็กสาวพลอยขวัญจึงยิ้มแล้วพูดกับเขาว่า นั่งพักเถอะค่ะพวกเราทำแค่อาหารจานเดียวง่ายๆนี่ก็ใกล้เสร็จแล้วเธอยิ้มอ่อนและบอกเขาก่อนจะหันไปบอกหนูรินว่า หนูรินปอกหอมกระเทียมไปนะเดี๋ยวขวัญจะออกไปเก็บพริกกับกระเพราก่อนหนูรินจึงพูดขึ้นว่างั้นนะขุนไปช่วยขวัญละกันหลานสาวพูดพลางขยิบตาให้คุณอาแต่พลอยขวัญกลับบอกว่าเออไม่ต้องก็ได้ค่ะขวัญไปแป๊บเดียวสาวน้อยเงยหน้าขึ้นไปพูดกับคนตัวสูงแต่เขากลับยิ้มแล้วบอกว่าผมอยากช่วยหนูรินเลยต้องรีบเสริมให้คุณอาไปช่วยแต่ขวัญอาเขายิ่งกว่าเต็มใจซะอีกก่อนจะเห็นคุณอาส่ายหัวและยิ้มให้หลานสาวอย่างรู้ทันแล้วเดินตามพลอยขวัญออกไป สาวน้อยเดินตรงไปหลังบ้านซึ่งมีเนื้อที่นอกเหนือจากตัวบ้านไปเล็กน้อยชายหนุ่มรู้สึกแปลกใจเมื่อเห็นแปลงผักสวนครัวเล็กๆในบริเวณพื้นที่จำกัดที่ถูกจัดเป็นสัดส่วนซึ่งมีทั้งพริกกระเพราโหระพาคะน้าและผักชีว้าวแปลงผักน่ารักจังใช้พื้นที่คุ้มค่าและเหมาะสมดี ผมไม่อยากรู้ว่าพี่พลก็ชอบปลูกผัก
คุณนาทีพูดอย่างนึกแปลกใจ
พลอยขวัญจึงเฉลยว่า ฝีมือขวัญกับหนูรินช่วยกันค่ะ ว่างๆก็มาปลูกผักสวนครัวปลอดสารหลังบ้านละอย่างสองอย่างไว้
ที
เวลาจะใช้ก็สะดวกและประหยัดดี พอพวกเราจะกลับไปเรียนก็ฝากคุณลุงช่วยดูแลสาวน้อยอธิบายด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม
Okay.
ดูท่าทางเธอจะมีความสุขกับสิ่งที่กำลังทำและทำในสิ่งที่เธอคิดว่าจะเกิดความสุข เห็นคุณค่าของสิ่งง่ายๆใกล้ตัวและมัธยัสถ์ตามสมควร นอกจากนี้ยังชักชวนให้หลานสาวของเขามีส่วนร่วมกับเธอด้วย ซึ่งถ้าให้คิดเองทำเองคงจะเป็นไปได้ยากที่หนูรินจะลุกขึ้นมาทำแปลงปลูกผักแบบนี้ ชายหนุ่มนึกอย่างชื่นชม สาวน้อยคนนี้ช่างไม่ธรรมดาและรู้จักใช้ชีวิตให้มีคุณค่าอย่างน่าทึ่งไม่น้อย ก่อนจะรีบสลัดความคิดออกไปเมื่อเห็นเธอก้มเก็บพริกใส่กระจาดหวายใบย่อมที่ถือมาด้วยเขาจึงรีบเข้าไปช่วยเก็บ ชายหนุ่มเข้าไปยืนใกล้ๆสาวน้อยพร้อมกับหันมาถามเธอว่าพริกเม็ดสีแดงๆส้มๆนี่ใช่ไหมคะ
เก็บ
เขาหันไปถามยิ้มยิ้มพลอยขวัญสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อรู้สึกว่าเขาก้มลงมาถามใกล้ๆในระยะหน้าห่างกันแค่ไม่ถึงสองคืบจึงเป็นเรื่องช่วยไม่ได้ที่สาวน้อยจะใจเต้นแรงขึ้นและหน้าอุ่นขึ้นมาด้วยความเขินอายเธอจึงรีบตอบเขาและเก็บอาการใจสั่นไว้ให้มิดชิดใช่ค่ะเก็บพริกเม็ดที่สุกหรือใกล้สุกเธอตอบเขาชายหนุ่มจึงพยักหน้ายิ้มยิ้มแล้วทำตามที่เธอบอกมือใหญ่เรียวยาวของเขากำลังเด็ดพริกจากต้นอย่างคล่องแคล่วแล้วอยู่ๆเขาก็พูดขึ้นว่าวันนี้ยังไม่ได้ดื่มกาแฟเลยปกติผมจะตื่นเช้ามืดและเริ่มกาแฟแก้วแรกที่บ้านตอนตีห้าแต่วันนี้ตั้งใจจะมาดื่มกับขวัญที่นี่แต่ก็มีออเดอร์เข้าและยุ่งแต่เช้าเลยเขาเว้นช่วงอย่างจงใจตอนที่พูดว่าจะมาดื่มกาแฟกับเธอชายหนุ่มเล่าไปเรื่อยๆแล้วยิ้มอย่างอารมณ์ดี อ๋อค่ะสาวน้อยตอบสั้นๆแล้วก็คิดว่าจะเก็บเคลกับสลัดที่บ้านมาฝากแต่ก็เกิดเปลี่ยนใจเขาพูดขณะกำลังเก็บพริกอย่างตั้งใจโดยไม่หันมามองหน้าเธอคะหญิงสาวจึงหันไปมองคนข้างๆอย่างแปลกใจ ให้ขวัญไปเก็บเองดีกว่าอยากได้ผักอะไรเลือกเก็บได้ฟรีตามสบาย เขาหันมาบอกยิ้มยิ้มพลอยขวัญยิ้มตอบเมื่อได้ยินอย่างนั้นพลางคิดในใจคุณอาคุณของหนูรินใจดีอย่างที่เพื่อนสาวชอบอวยเขาให้ฟังบ่อยๆขอบคุณนะคะขวัญก็ชอบเคลราชินีผักใบเขียวสวยแล้วก็ประโยชน์เยอะแต่ไว้ถามหนูรินดูก่อนนะคะว่าจะไปได้หรือเปล่า ชายหนุ่มนึกขำคำพูดของเธอยังต้องถามหนูรินอีกเหรอ รายนั้นขอแค่อย่าชวนอ่านหนังสือ นอกนั้นจะชวนขึ้นเขาลงห้วยไปไหนไปกันเขาพูดอย่างขำๆและพลอยขวัญก็เห็นด้วยเธอจึงอดหัวเราะไม่ได้ แล้วสองหนุ่มสาวก็หัวเราะออกมาเกือบพร้อมกันเมื่อนึกถึงหนูรินขณะนั้นเองทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงรถยนต์วิ่งเข้ามาที่หน้าบ้านพลอยขวัญจึงพูดว่า คงจะมาถึงแล้วค่ะพี่มาร์คของหนูรินเธอรีบตอบคำว่าของหนูรินอย่างไวเมื่อขุนนาทีเหลือบมามองสบตากับสาวน้อยเกือบทันทีที่ได้ยินเธอเรียกหนุ่มนฤบดินทร์อย่างค่อนข้างคุ้นเคยว่าพี่มาร์คผมเพิ่งรู้ว่ามาร์คก็จะมาเขาเอ่ยลอยๆเสียงเรียบๆพลอยขวัญจึงอธิบายว่า
เมื่อเช้าเขาไลน์มาหานุรินค่ะพอรู้ว่าพวกเรามีนัดมื้อเที่ยงกันก็เลยอยากมาแจมอ๋ออย่างนี้นี่เอง
เขาพูดสั้นๆขณะจ้องหน้าเธอนิ่งจนพลอยขวัญรู้สึกประหม่าขึ้นมาเล็กน้อยจึงรีบเปลี่ยนเรื่องพอแล้วค่ะ
เธอหมายถึงพริกและกระเพราที่เก็บได้พอสมควรแล้ว
ก่อนจะเดินนำหน้าเขาเข้าไปในครัว
จากนั้นพลอยขวัญก็ลงมือแกะกระเทียม
ที่หนูรินทำค้างไว้และเตรียมพริกโขลกรวมกันโดยมีชายหนุ่มคอยเป็นลูกมือ
ช่วยโขลกพริกกระเทียมให้
เธอสังเกตเห็นเขาหยิบจับนั่นนี่อย่างคล่องมือไม่เก้ๆกังๆคงเพราะเคยเข้าครัวอย่างที่หนูรินบอกนั่นเองและขณะนั้นหนูรินก็พาหนุ่มมาร์คนฤบดินทร์เดินเข้ามา
สวัสดีครับขวัญ
นฤบดินทร์ทักทายสาวน้อยพร้อมกับยิ้มกว้างพลอยขวัญยิ้มบางๆก่อนจะตอบเขาสวัสดีค่ะแล้วมาร์คจึงหันไปไหว้สวัสดีคุณอาของหนูรินสวัสดีครับพ่อขุน
พอดีวันนี้ว่างเลยขอหนูรินมาทานมื้อเที่ยงด้วยคนครับ
เขาบอกยิ้มยิ้มคุณนาทียิ้มตอบก่อนจะพูดว่าตามสบายนะทานกันหลายคนครึกครื้นดีพลอยขวัญจึงบอกหนูรินว่าหนูรินพาเอ่อรุ่นพี่และขุนออกไปนั่งรอที่โต๊ะก็ได้แล้วค่อยเข้ามาช่วยยกอาหารออกไปพลอยขวัญพยายามเลี่ยงใช้คำว่ารุ่นพี่แทนพี่มาร์คและเธอยังรู้สึกว่าถูกคนตัวสูงข้างๆแอบชำเลืองมองมาเล็กน้อยหนูรินจึงบอกสองหนุ่มว่าไปค่ะหนุ่มๆนั่งรอใจร่มๆที่โต๊ะข้างนอกดีกว่าแม่ครัวจะได้ลงมือสักทีหนูรินชักจะหิวจนไส้เริ่มกิ่วแล้วหนูรินพูดแบบเขินๆแต่นฤบดินทร์กลับบอกว่าพี่ว่าช่วยกันหลายๆคนดีกว่าขวัญจะได้ไม่เหนื่อยเกินไปและเสร็จเร็วดีด้วยในขณะที่พลอยขวัญก็นึกชื่นชมความมีน้ำใจของเขาและหนูรินก็เห็นด้วยก็ดีเหมือนกันนะขวัญจะได้เสร็จเร็วๆงั้นแม่ครัวใหญ่สั่งงานมาได้เลยค่ะจะให้พวกเราช่วยอะไรพลอยขวัญยิ้มให้เพื่อนสาวก่อนจะบอกว่างั้นก็ได้จ้ะช่วยกันหลายๆคนก็สนุกดี
Okay.
งั้นหนูรินกับเอ่อรุ่นพี่ช่วยเตรียมจานครบคนวางเรียงไว้บนเคาน์เตอร์นั่นแล้วไปจัดโต๊ะอาหารข้างนอกเตรียมแผ่นรองจานช้อนส้อมแล้วแก้วน้ำแล้วกันจ้ะโอเคแล้วฟรุตสลัดที่พี่มาหิ้วมานี่ให้จัดใส่จานเลยไหมขวัญหนูรินขอความเห็นแม่ครัวใหญ่เพื่อนสาวจึงตอบว่าเก็บแช่ตู้เย็นไว้ก่อนก็ได้จ้ะเวลาจะเสิร์ฟเป็นของหวานค่อยจัดใส่จานงั้นพี่มาร์คตามหนูรินไปช่วยหยิบจานวางเรียงบนเคาน์เตอร์นะอย่าให้หลุดมือแตกล่ะหนูรินขี้เกียจเก็บกวาดหนูรินกำชับแบบขำๆรุ่นพี่จึงรับคำสั่งแบบขันแข็งครับผมถ้าแตกเดี๋ยวพี่จะเก็บเองพลอยขวัญและหนูรินอดขำไม่ไหวจึงหัวเราะกันคิกคักส่วนรุ่นพี่เกาหัวแบบเขินๆก่อนจะเดินตามหนูรินไปพลอยขวัญจึงหันไปมองคนข้างๆก็เห็นว่า ตอนนี้
เขาสวมผ้ากันเปื้อนเรียบร้อยและยืนควงตะหลิวรออยู่
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับปิ๊งรักสาววัยทีนนิยายรักโรแมนติกในตอนที่แปดนี้ชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์ไว้ได้นะคะและถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยจนกว่าจะกลับมาเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Okay.